สวัสดีครับที่นี่นิวแลนด์ฟาร์มวันนี้จะมาเล่นทายน้ำหนักตัวนี้ครับ เจ้าลิตเติ้ลหลายคนอาจจะเห็นในคลิปที่เคย ลงแล้วครับนี่ผู้เข้าแข่งขันดูครับ ผู้เข้าแข่งขันอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์หน่อยวันนี้ทายไว้กี่กิโลครับ
สิบสามครับสิบสามกิโลครับ
สิบสามกิโลนี่นะครับคุณป้ากี่กิโล
สิบหกค่ะ
สิบหกกิโล น้องตาลกี่กิโลครับ
สิบสี่ครึ่งค่ะ
สิบสี่ครึ่งอ้าวน้องพี
สิบสี่ค่ะ
โอ้โหนี่เบียดกันเลยนะสองคนนี้ยังกันรู้เลย ไอ้น้องดีมเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครึ่งค่ะ
สิบห้าครึ่งโอ้โหแล้วคุณพังคุณพัง
สิบสี่จุดสามครับ
โอ้โหคุณเตี้ยครับ
สิบห้าตัวตรง
สิบสิบห้าแม่นแม่นเลยอ้าว
สิบสี่จุดแปดครับ
สิบสี่จุดแปดจะอ้วนเท่าไหร่
สิบห้าจุดเก้า
โอ้โหสิบห้าจุดเก้านี่อายุหนึ่งเดือนเต็มนะครับวันนี้ครบหนึ่งเดือนเต็มเดี๋ยวลองเดาดูอ้าวเตรียมชั่งเลยครับ โดยโดยใช้กิโลดิจิตอล
แทนแทน
ใครชนะมีรางวัลนะครับ ใครชนะนี่ได้เท่าไหร่เนี่ยสองร้อยกว่าบาทเนาะ อ๋อได้สองร้อยนะครับใครชนะได้ตังค์สองร้อย อ้าว
อ่าสิบสิบสี่ครึ่งกับสิบห้าก็ไอ้แกงดิ
แต่ละคนก็ บอกว่ามีอาชีพ อ้าวช่วยหน่อย
ครึ่งไอ้นี่
ช่วยหน่อย
ไอ้นี่สิบแปดไงไอ้นี่ นี่สิบแปด
เดี๋ยวมาติดตามดู
สี่สิบแปด
อ้าวกด อ้าวมาดูใกล้ๆเร็วมาดูใกล้ๆ มาดูใกล้ๆ
วันทูที่
มาดูใกล้ๆครับอ่าอย่าให้ขาติดนะครับ
อีกหน่อยอีกหน่อยอีกหน่อยอีกนิดอีกนิดเดียว
เลขเลขที่ออก โอ้โห สิบสามจุดแปดห้าโอ้โห
ไอ้
สิบสามจุดแปดห้า ใครได้ ไอพี่ได้เหรอโอ้ แม่ค้าผักได้โอ้เรียบร้อยครับ
เห็นไหมเห็นไหมพี่
วันช่างใหม่ทีนึงช่างใหม่ทีนึง อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่ง
หนึ่งเดือนสิบสามจุดแปดห้าเด็กกำพร้ากินนม
รู้ว่าช่างผิดเปล่าวะ
อันนี้กินนมแพะ ต้น โอ้เป็นตัวเมียนะครับถือว่าโตดี ปกติแล้วดอปเปอร์ก็เดือนละสิบโลเป็นค่าเฉลี่ย ช่วงสามเดือนแรกนะครับสามเดือนแรกโอเค
สามยังเกินเป็นครึ่งเยอะ
สนุกสนุกครับที่นี่นิวแลนด์ฟาร์ม